สวัสดีครับพบกับผมช่องรถแม่บ้านพาเที่ยวกับเด็กภูทร วันนี้พามาชม Yamaha Finn ครับผม สีใหม่ครับผม สีสวยมากเลยครับผม สีสดมากเลยครับ ดูเปรียบเทียบกับสีแดงครับ นี่สีแดง สีดำ มีสีเทาแลมโบด้วยครับผมโอ้โหอย่างสวยเลยครับ สวยมาก แล้วก็มีสีดำตัวใหม่นะครับผม โอ้สีดำตัวนี้สวยมากเลย มันจะแตกต่างกันกับสีดำตัวนี้นะ สีแดง โอ้อันนี้สีแดงเลือดหมู อย่างสวยครับ สวยมาก แต่ชอบสีนี้ครับผม สวย เดี๋ยวพามาดูด้านหลังนะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปนะครับ สวยมากครับผม ล้อแม็ก นี่ สีแดง นี่ครับสีขาวแลม แลมโบครับโอ้โหอย่างสวยครับ แม็กสีทองเลยครับ เป็นตัวท็อปนะครับตัวเนี้ย นี่สีดำนี่อย่างสวยครับ ดูด้านหลัง มันแตกต่างกับสีดำตัวนี้นะครับ เราดูของ Yamaha Finn ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูของ Honda Wave Wave ร้อยสิบนะครับผม สีแดงครับ สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินก็สวยเหมือนกันนะครับผม มีสีขาว อันนี้เป็นร้อยยี่สิบห้านะครับผม เดี๋ยวพามาชมด้านหลังของ เวฟร้อยสิบ ระหว่าง Yamaha Finn กับ Honda Wave เพื่อนๆว่าสีตัวไหนสวยกว่ากัน ถ้าชอบตัวไหน คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผม ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาเจอช่องรถแม่บ้านพาเที่ยวกับเด็กภูทร ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ขอขอบคุณครับ